สบายดีพี่น้องสุขสุขคนพี่น้องเด้อ ยังแม่มัน
มื้อนี้แม่นั่น ลวกผักพี่น้องเอ้ยสิซุป
พักยัง
สิซุปผักเด้อซุปพี่น้องกินเด้อมื้อนี้เด้อ
สุกผัก
ผักบงกับผักตำลึงกะสิผักหนอกนำมื้อนี้ฮะ มีสามอย่าง บอกไปเลยลูก
วันนี้ก็สิผัด
ผัดกะเพรา
เนาะ ผัดกะเพราหน่อไม้บ่
ไข่ อืมใส่ไข่
ใส่ไข่
อืม
นี่พี่น้อง
ใบกะเพราเนี่ยถ่ายเป็นเบิ่งเห็น
ใบกะเพรา
นี่ก็ผักนอกที่ไว้ซุป นี่ก็ลวกผักพี่น้องเอ้ย
ไปเลย ทำประสาทตอนเช้าพี่น้องแจ้งแล้ว อ่าดอกกุหลาบกัน ดอกกุหลาบเสียหญ้าออกไปแล้วพี่น้อง ตัดให้มันผงให้ปรุงใหม่ให้ปรุงยอดใหม่ให้งามกว่าเก่าเด้อพี่น้อง แล้วเฮือนก็ ปรุงดอกล่ะ เกิดแล้วพี่น้อง งามมะลิ ชาวมอนเพิ่นปลูกกับคิงนี่แหละดอกดาวเรือง ปลูกหลายก็เลยลกออก ทางหน้านี่ลกออกพี่น้อง มันหลายโพด เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องสิรดผักก็ยากมันยงมันยิง มะม่วง ปลูกพี่น้องสะอดว่าเพิ่นปลูก มันก็สีไข่พี่น้องเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ สีเขียวปลูก ปลูกใหม่พี่น้อง ตัดออกวางเสียงหญ้า เอามาบ้านชื่นนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย จุกแล้วพี่น้องลวกผัก อันนี้ยังต่อ
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่แล้วผัดกะเพราพี่น้องเอ้ย ใส่กระเทียม
กระเทียมลง
ใส่กระเทียมก่อน
จีกระเทียมลง คนให้เข้ากัน ใหม่ลง
แล้วก็แหละพี่น้องเอ้ย
ผัดไป ใส่รสดี
ดี ที่
และรสดีพี่น้อง
น้ำปลา
ผักหอย ถั่วเข้ากัน
เฮ้ยจำจามพี่น้อง อืม
หมักหุ่งกำลังใหญ่พี่น้อง จะได้กินมาแล้ววันนี้จะได้กินตำหมักหุ่งพี่น้อง
อ่าลงคอเลย
หอมลง กับ หมักเอ้ย
อืมโลหอม มาเป็นนัวมาให้
แล้วใส่เป็นนัวลง ต่อไปก็ตอกไข่ใส่พี่น้อง สามหน่วย คนเข้ากัน
อืม
ไปกะเพราใส่แล้วพี่
อืม นี่ที่เลย
ปุ๊บปั๊บ สุกแล้วพี่น้องไปเลย ตอนนี้ก็สิสุกหน่อไม้ พ่อแม่พี่น้องสุกผักพี่น้อง สุกหน่อไม้ใส่ข้าวคั่วลง ใส่แป้งนัว ป่นพี่น้อง
ก็ฉันคิด
ใส่ปลาแดกพี่น้อง
พี่น้อง
ดีเสร็จแล้ว คนเข้ากัน
เศร้าเห็ดอะไรพี่น้องเลย แซ่บแน่นอน สุดผักกินโดนแล้ว หันมากินผักกินหญ้าก่อนมีวิตามิน
แล้วพี่น้องผัดหน่อไม้
พอคิดจะว่า น้ำมันหอยมันก็หวานแล้วหวานเค็มนะ
สุกผัก ลวกผักพี่น้องมาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้ากันเด้อเช้าบ่เช้าเลยเนาะสายเนาะแปดโมงไปเก้าโมงเลยพี่น้อง กินซุปหน่อไม้นำกันเด้อนี่ซุปหน่อไม้ แจ่วพี่น้องกับลวกผัก ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่ไข่พี่น้อง มาเด้อทุกทุกคน
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวตอนเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งใจเบิ่งเสียง ห้า
อืมติ ผักลง
สบายดีพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อมาสู่คนเด้อข้าวน้ำมันเด้อ
เกะกะเนาะ
ซีประเทศลาวซีประเทศไทยและ
เอาแบบนี้เอา
เอฟ ซี ทางต่างประเทศมาเด้อ เอฟ ซี หักแพงเมื่อทุกทุกคน
ง่าย
ข้าวเช้านำกัน ซีเก่าซีใหม่มาเด้อ สาวหลาเพิ่นเฮ็ดกินหยัง
ผัดไหม้
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
ไข่ผัดกะเพรา
สุกผักพี่น้อง มามามา กินอาหารเจ ผิวพรรณก็งาม กินสิ่งที่เลือดเนื้ออะไรบ่ได้เฒ่าไวเพิ่นว่า บ่ได้มากินสิ่งกินเนื้อหันเฒ่าไวเด้อพี่น้องเด้อ กินผักจากนั้นเฒ่า ผิวพรรณดี เด้อสลีเด้อถอนเบื่อเด้อล่ะเด้อ ตุ๊กตานกน้อยเห็ดมาเด้อ ถอนกันเด้อ กินข้าวกับน้ำปับเลยเนาะ
ลงไปแล้ว
กินข้าวกับน้ำ
เอา <laughs> ดูดีอืมกิน เอากับน้ำดูดี
กินน้ำได้ก็ดีให้กันผิวชุ่มชื่น จักผู้ใดเนาะยายนี่ยายนี่น่ะแม่มอนคือบ่ฮู้จักเนาะ
เจ้าพญามบ่นี่
ผู้ใดเป็นยายนี่น่ะ
ผักกระมิ่งผักนะหั่นหั่นผักนอก
คือบ่ฮู้ เอิ้นยายนี่กินข้าวนำแน่ว่ะ แม่มอนคือบ่ฮู้จักเนาะอยู่ไสเนาะยายนี่น่ะมากินข้าวนำกันเด้อให้เอิ้นก็สิเอิ้นซะ เพราะว่าแม่มอนก็บ่ฮู้จักเนาะ เอิ้นยายนี่เสี่ยวเจ้ากินข้าวนำแน่ว่าซั่นผู้ใดเด้เนาะเป็นเสี่ยวแม่มอนน่ะ อืม นี่บ่ฮู้ เห็นในคอมเมนต์ดอกหลายเถื่อแล้วเห็นน่ะ แม่มอนบ่ฮู้ แนะนำให้ฮู้นี่เด้ออยู่ไสนายนี่น่ะ เขานำกันหมดทุกคนนั่นแหละเอิ้นหมดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เอฟ ซี หักแพงหมดคนที่ให้กำลังใจแม่มอน เขานำกัน แซ่บเนาะ ผัดไข่ใส่น้ำมันก็แซ่บ น้ำมันเอาในก้อนไม้บงหวานพี่น้อง ใส่ถั่วดินเนาะถั่วดินมาใส่ มีงาใส่ถั่วดินใส่สุกผัก
นะตรงเนี้ยนะ เอาโขลงเท่านี้แล้ว
ล้างมันขังกับวันนี้
ล้างน้ำน้ำไม่ต่อแล้ว อันนั้นมันมันขุ่น ได้เออ มันน้ำมันให้เนี่ย
มันได้เห็นหน้าโคกเลยซ้ายเลยปีนี้มันได้กินเขาเลยเนาะแดด มันได้เห็นหน้าท่ามเลยดิ
ยังบ่แรงนะเป็น มันสิฝนอยู่ช่วงปลายแห้งอยู่เป็น
มันตกถึงช่วงนั้นเดือนสิบเอ็ดนะ
มีตกออกพรรษา
อืม
น้ำเจียวเข่า
ฝนสิดินในช่วงเดือนสิบนี่เป็นไม่ยาวเลยแล้ว
เจียวเข่าอ่ะ
เพราะว่าฝน
คนทำ
ฝนปีนี้ก็ว่าเยอะ ไปปลายไปแล้วมันจะหนักเลย ปีแรกก็เลยช่วงเดือนเก้านี่นิดนึงครับ ขาดฝนอยู่
แต่ยามหนาวก็ไม่หนาวปานใดหนาวดอกน้อยหนึ่ง
มาแต่ตอนเช้า มาเพิ่มพี่น้อง
เปลี่ยน ยังจะเปลี่ยนไปหมด สภาพอากาศ เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง คนก็เปลี่ยนสภาพอากาศก็เปลี่ยน ไก่ก็เคยขันยามมื้อเช้าแต่เช้าเดี๋ยวนี้สิบ สิบโมงก็ขัน ไก่กัน <laughs> มันมันว่าแจ้งมันเป็นไฟฟ้าเนาะ
มันเป็นอันไก่ดอแหละ
เป็นไฟฟ้ามันว่าแจ้งขัน
แซ่บบ่ลูก
นะคลิปนี้กับแม่มอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้ ส่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบา
บาย
ย